เงินยังเป็นลูกเสืออยู่หรือเปล่าคะ เข้าค่ายลูกเสือน่าจะหลายวันนะ
เอาเข้าไปสิ โอเค เฮ้ย เจ้าส้มทำอะไรอะ ลากนานจังวะ ใช่ไหม ไม่ใช่ ไปเปิดไฟ คือเราต้องมี quest ที่ห้องไฟแน่นอน อุ๊ย
เจอศพตรงไหนครับผม
ที่ห้องไฟ
หนูว่าแล้วต้องมีคนตายเพราะว่าไฟมันไม่ติดสักทีเมื่อกี้เราอยู่ใกล้ๆกัน
ดังนั้น ใช่ มีสีแดงคนเดียวที่ไม่เห็น
สีแดงเท่านั้น
อ่า
<chuckles>
เรียบร้อย
เกมไวอีกแล้วเหรอ
อืม
น่าจะเป็นเกมไวนะครับ
ชัดเจนครับชัดเจน
เกมไวหรือเปล่านะ
เกมไวดิ
ทำไมผมต้องเป็นไอ้ต้นเกม
<laughs>
ก็พี่ไปแก้ไฟไง
ผมขอโทษผมแค่จะไปสะกิดไหล่คุณยะไม่ตั้งใจจะ
รู้เลย
<laughs>
ฆ่า มันลั่น
รู้เลยว่าถ้าไปแก้ไฟอะตายคนแรกแน่
<chuckles>
ผมเห็นตอนแรกอะในแอดมินอะทุกคนอะอยู่ข้างบนขวาหมดเลยแล้วผมอะจะมาสร้างหลักฐานที่อยู่เฉยๆแล้วดันเจอคุณยะแล้วไปสะกิดไหล่คุณยะเฉยเลยว่าจริง
<chuckles> ทำไมพี่ตายง่ายจังอะพี่ยะแกโดนสะกิดไหล่เอง
อ่อนแอไง
<chuckles>
เรามีดสะกิดเลยนะสีแดงอ่ะ
<chuckles>
ชื่อ
ๆสะกิดดังชึกแล้วไฟดับมันจะขนาดไหนเนี่ย
เอาละเจอกัน
โอ้ไม่ได้ ไปด้วย ไม่นะ เขาจะฆ่าเราไหมเนี่ย โอ้โห ตุ้งตุ้ง ตุ้งตุ้งตุ้ง ตุ้ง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  ตุ้ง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  เอา ไม่นะ
คุณยะอีกแล้วเหรอ
ฮัลโหลครับเจอที่ไหนครับ
ไอ้ต้นเกม
<chuckles> ทำไม
เจอตรงเสา
ฮัลโหล
ข้างล่างห้องไฟ
อืม
เสาข้างนอกอะ
เมื่อกี้ที่หนูอยู่คือห้องแลบ
เออ
อยู่ห้องแลบแต่ว่าไม่ได้ตามพี่จูนกับพี่อีกคนนึงไปเห็นพี่จูนแป๊บๆหนึ่ง
เราอยู่กับสีแดงใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมคุณขู่กันหรือเปล่า
อืม ไม่เราทำไอ้นั้นอยู่เลยเนี่ยไอ้ตุงตุงอ่ะที่มันยากๆอ่ะ
ไม่มีไม่มีจับตัวประกันใช่ไหม
อะไร
ไม่ไม่
อะไรคือตุกตุก
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรคือตุก
นี่คือพี่คิดว่าเขาแบบมีการซื้อตัว
อ่าต่อ ต่อให้ ต่อให้
ประกันกันเหรอ
ใช่ใช่อาจจะ
พี่จูนจะเป็นหรือผมจะเป็นอ่ะแต่ศพของคุณยะไม่ใช่ฝีมือของเราสองคนแน่นอนครับเก็บ
มีดต่อกันหรือเปล่า
ใช่
พวกผมไว้โหวตทีหลังก็ยังทันนะครับผม
ใช่
อืม
เพราะเราไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ฆ่าเองโหวตเองหรือเปล่า
เป็นไปได้คุณแมน
เฮ้ยเดี๋ยวผม ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณมีความแค้น
ผมเนี่ยฟังก่อน
<laughs>
คือตอนนั้นอะมีอยู่ผมเจอล่าสุดอะอยู่ข้างล่างห้องทิ้งขยะ เจอน้องบิวสีชมพูแต่สีชมพูออกไปก่อนก็เลยเหลือน้องบิวผมสีดำอยู่ด้วยกันสามคนแล้วผมก็เดินออกไปห้องแอดมิน
ไม่หนูไม่ได้เดินตามพี่ไปนะ
ตอนไหนอะ ไม่เคยเจอสี
ตอนแรกเหมือน
เออ
ส้ม
จะเดินตามแต่ว่าไม่ได้เดินตามนะ
นั่นแหละ ไม่ ใช่ใช่ไงก็คือเราแยกกันตรงนั้นไงคือพี่อะไปคนเดียว
เจอกันแวบหนึ่งแต่ไม่ได้เจอกันแล้วหนูอะแยก
เจอกันตอนไหนเหรอ
แต่หนูเห็น
หนูว่าอยากแวะไปดูกล้องวงจรปิดเพราะว่ามี
เห็นปะยะไปทางไหน
quest แถวนั้นอยู่บ้าง
อ่ะแสดง
อย่าแย่ง
แมน
ว่าหนูเดินขึ้นไปข้างบนถูกไหมหนูเดินขึ้นไปข้างบนถูกไหมแต่ปะ
กัน อย่าแย่งกัน
ใช่หนูเดินขึ้นไปข้างบน
ยะเดินออกมาจากห้องแล้วมาอยู่ตรงห้องเสา และซึ่งไม่เห็นใครเลย
แต่หนูไม่ได้เดินผ่านไปทางนั้นนะ
เดี๋ยวเราเจอกันตอนไหนเนี่ย
ก็ไปห้องกดน้ำไม่ใช่เหรอเห็น
มุมมองของคุณแมนมันกว้างไงล่ะ
แต่มีพี่จูนด้วยเหรอ
เออกดน้ำคือ
มี
ตอน
ตรงไหน
สีชมพูเห็นอยู่
นั้นค่ะ หนูว่าเดินผ่านพี่หนูก็เลยรู้ว่ามีพี่แต่หนูไม่รู้ว่ามีพี่จูน
คือเดินผ่านห้องทิ้งขยะไป ก็พี่เดินลงมาก่อนมีแต่จูนออกไปแล้ว
เออ ไม่ อ๋อแสดงว่าเจอแต่เราไม่เห็นเพราะว่า
เนาะ
vision เราแคบกว่า
ก็ใช่ไงจูน
เอ้าเดี๋ยวพี่แล้วถ้าสมมติพี่เจอพี่จูนแล้วพี่จูนจะไม่เห็นพี่ได้ยังไงอะ
ไม่ใช่
เออ
ใจเย็นเย็น
ไม่
<laughs>
จริงจริง
แวน
ไม่ใช่เป็นไม่ได้เป็นแต่สีชมพูน่าสงสัยแล้ว
เอ้าวิ่งอยู่กับสีแดง
ไม่ได้เป็นแน่นอนจริง
คือหนูว่าไม่เห็นพี่จูนไงคือหนูว่าผ่านพี่แมนแน่นอนแต่ไม่เห็นพี่จู
ขอร้อง
ๆแต่ว่าสี
นแต่พอ
อันนี้
น้ำตาลสีน้ำตาลสีน้ำตาล
พี่แมนอะบอกว่าเห็น
ขอร้องคุณ
น่าสงสัย
พี่จูนหนูก็เลย
แมน
สีน้ำตาลสีน้ำตาล
ไม่รู้
อืม
สีน้ำตาลน่าสงสัย
ไม่ใช่หนู
ขอร้องอย่าโหวตพี่จูนขอร้อง
โอ้ ใช่
โหวตแล้วสีน้ำตาล
เออคือพี่จูนอยู่กับสีแดงอะหนูไม่รู้แต่หนูก็สงสัยพี่แมนเพราะว่าพี่จู
โหวตใครโหวตใคร
โหวตน้ำตาล
นอะ บอกว่าไม่เห็นพี่
ไม่ได้เป็น
อ่า
แต่พี่บอกว่าเห็นเขาอะ
แล้วถ้าไม่เป็นนะแล้วถ้าตายอ่ะไม่เป็นเรียบร้อย
ไม่เห็นเลย
เออหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าใครโหวตอะไรก็เลือกไว้ก็เลือกไว้สองคนนี้สีชมพูกับสีน้ำตาล
ไม่รู้อ่ะ ก็ ไม่เห็น
สงสัยกันเองไม่รู้
ไม่เห็น
ช่วยไม่ได้
อ้าว
Welcome
ไม่ใช่ว่ะ แล้วเขาเห็นเราตอนไหนวะเออทำไมไม่เห็นเขาอ่ะ ทำไมเราไม่เห็นทำไมเราไม่เห็นแมน ไปแอบอยู่ตรงไหนวะล่ะหลบอยู่ตรงไหนทำไมเราถึงไม่เห็น งงมาก บอกตามตรงว่ามันงงมากเอ้าใครมันสับไฟวะ เฮ้ยเจ้าขาว ไม่นะอย่านะ บ้าจริง เมื่อกี้จะผ่านอยู่แล้วเฮ้ย จะผ่านตุ้งลุงตรงอยู่แล้ว เฮ้ย สีแดงตามเราทันได้อย่าง น่าสงสัยคุณมีพิรุธ โอเค อ้าว quest หมด quest หมดแล้วจ้า สีแดงก็น่าสงสัยอยู่นะ อืมสีเขียว อ่ะสีเขียวตายแล้ว เฮ้ย
ชัดเจน
อ้าว
ชัดเจนอะไร
สีน้ำตาลมีอะไรจะ
เอ้า
สีขา
แก้ตัวไหม
สีแดงเดินตามเรามานี่หว่า
วสีขาวฆ่าต่อหน้าเลยนะเมื่อกี้
แต่มันก็ไม่มันมีความเป็นไปได้แค่0%เองนะ
0%อะไรคุณ
คือ
คุณอย่าเนียนไม่เอา
เมื่อกี้คุณฟาดเลือดสาดต่อหน้าเลย
อยู่ตรงไหนกันอะอยู่ข้างหลังเราเหรอ
อยู่
อยู่ตรงข้างล่างห้องแอด่มินนะคะ
ใช
หนูออกมาจากประตูแล้ว ก็เดินเดินขึ้นมาแล้วเมื่อกี้พี่สีอะไรตายอ่ะสีแดงสีแดงตาย
คุณค่าสี คุณค่าสีเขียวทำคุณค่าสีเขียวทำไมอ่ะ
เฮ้ย สีแดง
คุณค่า
ไม่ได้
เขา
สีเขียวทำไม
ฆ่าสีเขียวไม่ได้ฆ่าสีเขียวีสีแดงอ่ะตายตรงห้องแอดมินแล้วเขาก็ชิงโหวตก่อน
ส อ้าว อ้าวสีแดงไม่ได้ตามเราเหรอ
ตามผมก็ตามคุณอยู่ด้วยอ่ะ
เมื่อกี้เขาตายอยู่ตรงปะเกียสีขาวปาดปรึบตายเลยต่อหน้าต่อตา
อืม
ไม่รู้ว่าโบทสีน้ำตาล
สีขาวต่อหน้าต่อตา
โอ๊ย แล้วเราล่ะจะทำยังไงดี
มันขึ้นอยู่กับพี่แล้วว่าพี่จะเชื่อหนูหรือพี่จะเชื่อสีขาวหนูบอกเลยว่าเห็นต่อหน้าต่อตา
อ๋อสีขาวก็เดินมากับเราด้วยสิ
ไม่ ไม่สงสัยหน่อยเหรอว่าสีน้ำตาลทำไมไม่ค่อยเจอในแมปเลย
ก็ไม่ค่อยเจอเพราะหนูปกติชอบทำ
อืม
quest คนเดียวอยู่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าตอนที่พี่อยู่ด้วยกันอ่ะมันอาจจะมีคนแวบไปฆ่าเพราะตอนรอบที่แล้วอ่ะก่อนหน้าเนี้ยก็เคยเป็นแบบนั้นเหมือนกันหนูอยู่คนเดียวแล้วทุกคนจับกลุ่มกันแล้วมันมีคนตายแล้วเขาก็พูดกันเองแล้วหนูก็ไม่ได้เป็น
อืม
อย่าเอาตาอื่นมาอ้างอันนี้มันคือตานี้
ไม่ได้เอาตาอื่นมาอ้างหมายถึงยกตัวอย่างให้ดูว่ามันก็เป็นแบบนั้นได้เหมือนกันเพราะอันนี้ก็เป็นแบบนั้นอ่ะ
คือ
แค่นั้นแหละชนะแล้ว
<laughs>
คุณมีอะไรจะพูดไหมสีน้ำตาลคุณโกหกนะ คุณให้คุณยะเล่นบ้างบางทีอ่ะ
เดี๋ยว ทำไมผมเป็นไอ้ต้นเกมอีกแล้วครับ
ก็พี่แยกกับพี่แมนเองอ่ะ
<laughs>
สงสารคุณยะ
เอ
ให้
แล้ว
อ
คุณยะได้เล่นบ้างให้คุณยะได้เล่นบ้าง
คือ อืม กูโดนโหวตออกได้ยังไง โอ้โห
<laughs>
แล้วเพื่อนผมทำอะไรผิดครับ
ก็ไม่เห็นน่ะ
กูโดนโหวตอีกแล้วกูเป็นคนบริสุทธิ์
อยู่ตรงไหนไม่เห็นเลย
กูถูกละลายอีกแล้วโอ้โห
ไม่เจอเลย
และที่แมนมันวิเคราะห์ถูกเลยนะ
แล้วพี่จูนมองไม่เห็นพี่บูดด้วยนะ
โอ้
ไอพี่แมนนะ
เออ
แม
ใช่
ย
ไอ้แมนวิเคราะห์เป๊ะๆเลย
ไป
จะไม่กด report อีกแล้วนะ จะไม่
ทำไมไม่นัวตอน
<laughs>
อะไรอีกแล้ว
เปิดกุญแจฮะทำไมไม่นัว
จริงๆอยากนัวแต่ไม่มีพี่ยะไงมันไม่มีพี่ยะอยู่ตรงนั้น
โดนแล้วไอ้ยะก็โดนเรียบร้อย
อุ๊ยกุญแจอีกแล้วไปก่อนละบ๊ายบายเอามี quest ข้างบนอีก อุ้ย ตกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันเหมือนมีคนอยู่ข้างบนนี่พี่แมนยังอยู่ข้างบนไม่ใช่หรอ
ใช่ยืน
แล้วแม่ตายตรงไหนอ่ะ
อ่า
ศพอยู่ตรงเท้าเราเลย
คือเมื่อ ศพอยู่ตรงเท้าเลยแต่ว่าใช่ใช่ผมมั่นใจมากว่าไม่ใช่คุณพี่จูนเพราะพี่จูนแอนิเมชันของตัวพี่จูนอ่ะยังอยู่นิ่งนิ่งแบบ
อยู่ข้างบนใช่ไหมพี่
ใช่
นิ่งมาก
เราทำ quest อยู่
ถ้าเป็นคนฆ่าแอนิเมชันมันต้องขยับ
แล้วก็ จะบอกว่าหนูเดินลงมาข้างล่างตอนรู้ว่าไฟดับเพราะกลัวโดนฆ่าหนูอยู่ข้างล่างเลย
อืม
อยู่ตรงไหน
ยากเสีย
น้องบิวอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างคือมันมืดนะแต่คิดว่าตัวเองน่าจะถึงแบบข้างล่างตรงแถวๆที่มันเป็นกล่องอะกล่องสามกล่องอะ
เห็นแต่ขาเห็นแต่ขาง่ายๆเห็นแต่ขา
เหรอ
ผมว่าต้องเป็นคุณยะแน่เลยคุณยะเนี่ยตัว
อื ม
เฮ้ย
สีดำกลมกลืนกับตอน
เมื่อ กี้ใคร
ไม่
ไฟดับ
อืม
ข้างบนใครอยู่รวมกันบ้างอะพี่ก่อนจะไฟดับอะ
คุณยะใช้การ stealth
ไม่มีผมครับผมไขกุญแจปุ๊บผมเดินลงมาแก้ไฟเลยกำลังยังไม่ถึงเลยผมนึกว่าเจอศพห้องไฟด้วยซ้ำ
ฮะ เมื่อกี้ไฟมันติดแล้วเหรอ
ยังผมกำลังจะเดินมาแก้ไฟไง
ยังยัง
เมื่อกี้มีใครอยู่ข้างบนบ้าง
ก็มี
คุณ glass flow glass flow เมื่อกี้อยู่ไหน
ผม สีขาวกับสีเขียวอะนะเหมือนเขาเดินลงมาแล้วแล้วเขาก็เดินย้อนขึ้นไป
อา
รอบหนึ่งแล้วก็มีการ report ขึ้นมา
จากการประมาณเราคิดว่าก่อนที่เขาจะเดินขึ้นไปข้างบนเนี่ยเขาจะถึงหรือยังพี่ก่อนที่จะ report
น่าถึงแล้วแน่นอนสีขาวกับสีเขียวผมคิดว่าน่าจะเป็น
เอาแล้วคุณเห็นได้ไง
ไม่
เออเห็น
แล้วคุณ
อ้าว
ได้ไงอะ
เห็นได้ไง
สองนี้
vision มันแคบนี่
vision
อ้าว
เฮ
มันแคบแต่ว่าเดินตัวติดกันเลย้เดินสวนติดกันเลย
อ้าว พี่บอกลงมาแล้วอะ แล้วเห็นได้ไง
ใช่ใช่ตอนพี่เดินลงมาไงตอนพี่เดินลงมาแก้ไฟ
คือ vision แค่นั้นคุณไม่น่าจะเห็นผมได้นะ
ยังตอนนั้นไฟมันยังไม่ดับอ่ะ
อืม
แต่ vision ไฟไม่ดับมันก็ถือว่าแคบอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ได้เห็นแล้ววันนี้ได้เห็นแล้วตาเนี้ย <laughs> มันแคบจริง
มัน มันตัวติดกันเลยไงหรือคุณไม่เห็นผม
อ๋อ
ผมไม่ได้สังเกตคุณไง
แต่คุณเดินสวนคุณไงผมเดินสวนคุณขึ้นไปสีเขียวกับสีขาว
ๆคุณเดินสวนคุณคืออะไรพี่
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
อะไรวะ
เออนั่นแหละ
ริ้นพันกันหรือเปล่า
แต่
คุณอย่าลนคุณอย่าลนไม่เอา
ปวดผมก็ได้
skip ก็แล้วกัน
อืมคิดว่าคนนี้แล้วกัน
คุณยะไม่ได้
อ้าว
คือคุณ
เล่นอีก
อ้าว
ผมทำอะไรผิดวะผมมอง
คุณย้ำไม่ได้เล่นอีกแล้วเหรอ
คุณยะไม่ได้เล่นอีกแล้วอ่ะ
เห็นเฉย
<chuckles> พี่
ทำไมไม่
กดผิด
เหมือนเมื่อกี้เลยเยี่ยม
<chuckles>
อือหือ
อุ๊ย
เหมือนเมื่อกี้
อีกแล้วเหรอ <chuckles> พี่ยะโดนอีกแล้ว อุ๊ย ห้องไฟเลย อุ๊ย เห็นใครอะ สีส้มเหรอ เอ๊ย สีน้ำตาลดิ น้องบิว เออ เอา quest เลย อ้าว ผิดห้อง เติมออกซิเจน โอ๊ย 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 ปิดไฟอีกแล้วเหรอ ขยันปิดไฟเสียด้วย เจ้าขาวหรือเปล่า เจ้าขาวแน่ๆ อืม เฮ้ย เจ้าขาว เออ เออ ว่าแล้ว คิดแล้วว่าต้องเป็นเจ้าขาวจริงๆด้วย น้องบิว มาช่วยเราที น้องบิว พี่ยะ ขอโทษ ขอโทษพี่ <chuckles> โอ้ รีบทำ quest ให้เสร็จเลย คิดแล้วว่าต้องเป็นเจ้าขาว ยืนจ้องหน้ากันด้วย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย น้องบิว นี่ เออ
ผมอยู่หน้าที่ประจรครับผม
ถ้างั้นก็คงจะใช่แหละครับเพราะผมอยู่กับสีขาว
เดี๋ยวนะ
ใช่ผมอยู่กับสีเขียว
ไม่แต่เราไม่ได้ทำเขาไม่รู้นะว่าตายนานหรือเปล่า แต่บอกตรงว่าไม่ใช่เราจริงๆรอบนี้ เพราะ vision มันแคบมาก
ผมอยู่กับสีเขียวว่ะดิ ผม
จริงๆคุณ
ผมอยู่กับสี
กับสีเขียว
จริงๆ อันนี้พูดเรื่องจริงนะ เราไม่รู้นะว่าใครเป็นหนึ่งในสองคนนั้น
เจ้าขาว
เราไม่รู้เราไม่ได้มีจงใจจะโหวตใครเลยนะแต่บอกจริงๆว่า
แต่ผมอยู่กับสีเขียวว่ะดิ
มันมีคนตาย
แต่ผมอยู่กับสีเขียวว่ะดิ
เออ คุณจริง ๆ นะ อันนี้คือพูดจริง ๆ จากใจเลย เราไม่ใช่มุกเดิมแน่นอน จริง ๆ
แต่ประเด็นคือผมอยู่กับสีเขียวไง
แล้วบอกเลยมันแคบ
แต่เมื่อกี้ที่ผมอยู่อ่ะผมกำลังเดินไปห้องไฟสีขาวรอผมเปิดประตูเหมือนรอคนมาให้มาเปิดประตูทั้งที่
ไม่ผมเปิดประตูเองผมเปิดประตูเอง
ใช่ใช่ใช่คุณเปิดประตูเองแต่ว่าก่อนหน้านั้นอ่ะคือคุณสามารถเข้าไปแต่เหมือนคุณยืนรอให้คนมาเพื่อดู ว่าเอ้ยคุณกำลังมาแก้ไฟนะแล้วคุณก็ยืนอยู่ตรงจุดที่แก้ไฟสองรอบเพื่อที่ว่าจะให้ผมยืนยันหรือเปล่าว่า
แต่ผมแก้ด้วยแต่ผมแก้
ผมอยู่กับคุณ ใช่คุณแก้ด้วยไม่
บอกเลยผมแก้เลย
คือคุณอยู่ด้วยกันตลอดเวเลยปะ
ก็ฆาตกรก็แก้ไฟได้ ไม่ได้อยู่ตลอดเวลาครับ
ตั้งแต่ห้องไฟเลยแล้วก็เดินไปจะเดินไปห้องแลบ
อ๋อ เจ้า
แล้ว
เพราะ
ขาว
ผมก็เปิดประตูตรง
เราอะ
อืม
จรวดด้วย
ตอนไฟดับอะไฟดับเราไม่ได้ไปไหนเลย ยืนแอบอยู่ตรงมุมๆเพราะกลัวโดนตายกะว่าจะไปดูชีพจรแล้วก็แบบเออจะดูว่าใครคนตายเยอะยังแล้วจะมากดโหวตแต่เดินไปปุ๊บมันเจอศพพอดี ก็เลยกด report แต่เราไม่รู้ว่าจะโหวตใครไม่ได้สงสัยใครเลย
อืม
เพราะว่าไม่มีข้อมูลอะไรเลย แต่บอกตรงว่าไม่ได้เป็นจริง
แต่ตอนแรกผม
เจ้าขาว
ๆมันลังเลอะ
ทุกคนโหวตเจ้าขาว
ว่าคุณนะสีขาวผมว่าคุณนะ ผมว่าคุณแล้วแหละ
skip ไปก่อนไหม
เรางั้นเราโหวตสีขาวแล้วไม่ได้มัน skip ไม่ได้แล้วโดนฆ่าก็ไปแล้ว เสี่ยงตรงนี้เลยดีกว่า แม่เราโหวตสีขาวเพราะเหตุผลเดียวเลย อยู่ดีๆก็บอกรู้เลยรู้เลยงั้นเอาเลยละกันจะโหวตเราเราโหวตกลับ
อืม
ผมบอกรู้เลยอะไรวะ
รู้เลย
ก็คุณบอกว่ารู้เลยอยู่กันสองคนอยู่กับสีเขียวกับสีขาวอยู่ด้วยกัน
สีเขียวบอกครับสีเขียวสีเขียวเป็นคนบอก
อ้าวไม่ใช่เสียงคุณเหรอ
<laughs> ดีนะ
ผมเป็นคนพูดครับผมเป็นคนพูดผมเป็นคน
ดีนะที
เอาเหรอ
พูดครับ
่น้องบิวมั่ว
แล้วทำไมผมเป็นไอ้ต้นเกมอีกแล้วล่ะครับ
อ้าว
<laughs>
นั่นไง
ผมแค่สงสัยคนถูกด้วย
ไม่
เออ มึงเหมือนกูอีกแล้วเมื่อกี้ก็เป็นอย่างนี้
พี่ ขอโทษพี่
โดนนัวเฉยๆเลย
สีขาว
ดีนะเมื่อกี้ฟังเสียงผิด
เออใช่
โอ้โหเกือบเลย
คือฟังเสียงผิดเลยโหวตถูก
เกือบแล้ว
โอ้โหโอ้โห
ก็คือแบบก็พูดอยู่ว่าสีขาวเป็นแน่ๆแล้วก็เจอกันเราอุตส่าห์ยืนจ้องหน้าสีขาว เขาก็
โอ้ว่า
ร้อน
เอาน้ำเสียงที่พยายามจริงใจที่สุดแล้วในการพูด
เมื่อกี้สีขาวน่าจะใกล้จะฆ่าสีเขียวแล้ว
ที่เลยอ่ะ
เออกูจะไม่กดแล้ว report อะแต่กูก็ตายก่อน
ไม่แล้วกูงงอยู่อย่างอ่ะทุกครั้งที่นัวทำไมกูโดนโหวตตลอดเลยอะแล้วคนอื่นก็นัวนะ แต่ทำไม โอ้โห
ไม่คุณยาผมไม่ได้นัวผมไม่ได้นัวผมเชื่อคุณ
ใช่
คือเหตุผลมึงอะโดนเหมือนกูคือคนบอกว่ามองเห็นแต่บอกแต่ผีอะบอกว่าผมไม่แน่ใจว่าเห็นคุณหรือเปล่าเหมือนน้องบิว
ใช่ใช่เมื่อกี้
โดนเหตุผลเดียวกัน
แล้วไงว่าแบบมันเดินสวนตัวติดกันไงกูก็บอกว่ามันเดินสวนตัวติดกัน
พี่ยาก็ไม่ได้ตายฟรีไงไม่ได้ตายฟรีเพราะว่าหนูจำคำสั่งเสียได้
พี่เป็นไอ้ต้นเกมไงแต่พี่เป็นไอ้ต้นเกมอะ
ฟังผมนะผมกะจะฆ่าสีเขียวแล้วแต่ cooldown มันมี
ใช่แต่
ก็เลยจะมาแก้ไฟอะไรเฉย